กันค่ะทุกคน จะเอารายได้ของวันไปเปรียบเทียบกับบางคนบางช่องไม่ได้ มันอยู่ที่ว่า มันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของแต่ละคนแต่ละช่องไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ไม่เหมือนกัน 100% ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ของวันเรียกว่าช่วงตกต่ำ มันตกต่ำมาจากไหน ถ้าเราพูดถึงเดือนล่าสุดที่ได้เงินนะคะ ก็คือเดือนธันวาคม ได้ยอดเงิน 800 เหรียญ วันเล่าให้ฟังเลยนะคะ พอเดือนมกราคม ได้ยอดเงิน 450 เหรียญ พอเดือนกุมภาเดือนนี้นะคะ ได้ยอดเงิน 380 เหรียญ ถ้าพูดเป็นตัวเลขกลมๆ เอาแบบเข้าใจง่าย ธันวาได้ 800 มกราได้ 500 กุมภาได้ 400 ประมาณนี้นะคะ นั่นหมายถึงยอดเราตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะทุกคน มันอยู่ในสถานการณ์ที่ตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราเข้าใจมันไหม เข้าใจมันได้ค่ะ ทุกอย่างมันอยู่ที่สถิติทั้งหมดเลยนะคะ เราเข้าใจมันว่าอะไรนะคะ เราเอามันมาใช้ได้ยังไง นั่นคืออยู่ในเรื่องของระบบการทำช่อง YouTube วันนี้นะคะ วันจะมาแชร์ประสบการณ์ทุกอย่างให้ทุกคนทุกท่านทราบ ถามได้ทุกเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสถิติที่เป็นประโยชน์ ในการทำช่อง YouTube ให้ได้เงินนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้วันเจอสถานการณ์อึดอัด อย่างไร เดี๋ยววันขอไปคุยกับปอแป๊บหนึ่งนะคะ ปอมาคุยอะไรกับวันอยู่หลังบ้านนะคะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ อุตส่าห์ว่าจะไม่เอาหน้าตัวเอง <laughs> ออกกล้องนะคะวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เมื่อกี้ปวดหัวมากเลยค่ะ วันหาสายที่จะต่อ iPad ไปที่ทีวีนะคะ หาไม่เจอจริงๆ เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะ ปอมาถามเรื่องเงินอีกแล้วนะคะ วันจะบอกว่าเราพูดคำว่าคนไทยก็ไม่ได้ <laughs> วันเจอ อย่าว่าแต่วันพูดว่าคนไทยนะคะ <laughs> คือเราใช้คำว่าคนไทยไม่ได้เลยทุกคน เราจะโดนดราม่า ตอนนี้นะคะ มีดาราที่ใช้คำว่าคนไทย <laughs> โดนดราม่าทัวร์ลง โอ๊ย น่าสงสารน้องมารีมากเลยนะคะ โดนเหมือนพี่เลย ใช้คำว่าคนไทยไม่ได้นะคะ คือบางทีเราใช้คำว่าคนไทยมันหมายถึงเราด้วย เราไม่ได้หมายถึง เราไม่ได้ถึงกลุ่มคนบางคนนะคะ แต่เรานับหมายถึงเราด้วยอยู่ในนั้นนะคะ ก็คือในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ บางคนในประเทศไทยเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้ มีเยอะมาก ปอก็ถามเรื่องนี้แหละ เดี๋ยวรอให้ปอเข้าไลฟ์สดวันบอกแล้วว่า วันอยู่ในไลฟ์สดนะคะ ถ้าไม่มาก็ไม่ตอบเด้อโอปอ เอ้ย ปอ นะคะ เพราะฉะนั้นวันจะเล่าให้ฟังว่า เส้นทางการทำช่อง YouTube นะคะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องการสร้างรายได้ พิมพ์มาเลยนะคะ วันจะตอบให้ทุกคนเข้าใจ ที่ปอถามวันอยู่ตรงเนี้ย Messenger เนี่ยนะคะ ก็หมายความว่า อุกอังเอาฟิล์มเนี่ย MP Channel เนี่ย ที่เพิ่งเปิดสร้างรายได้ก็ไม่เข้าใจเรื่องรายได้เช่นเดียวกันนะคะ วันจะบอกเส้นทางการสร้างรายได้ของ YouTube ก่อนนะคะ ในปัจจุบัน YouTube จะแบ่งเส้นทางการสร้างรายได้ หรือเรียกว่าการหารายได้จากการทำช่อง YouTube หลายเส้นทางค่ะ วันจะพาทุกคนไปดูที่ studio.youtube.com นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ Analytics นะคะ ในหน้าแรกของช่อง YouTube ให้เรากดไปตรงตัวสัญลักษณ์ตัว S นะคะ เราจะเห็นช่องทางการสร้างรายได้ค่ะ นะคะ มันมาหลายทางป้าสุ มันมาหลายทางมากๆนะคะ ให้ทุกคนน่ะเลือกแนวทางของตัวเองที่คิดว่าตัวเองจะถนัดที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งเลย การสร้างรายได้บนช่อง YouTube มันมาจากโฆษณาค่ะ นั่นก็คือเราจำเป็นจะต้องทำคลิปของเราให้มันน่าดู และทำคลิปของเราสำหรับการเปิดสร้างรายได้จากการโฆษณา อันนี้วันขอเรียกมันว่าเป็นรายได้จากความสามารถของตัวเองเป็นหลักค่ะ รายได้จากการโฆษณามันมาจากฝีมือตัวเองล้วนๆ พูดง่ายๆ